สวัสดีครับผม
ครับ
ไม่ยังกินครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกติ
ครับ
อิ่มแทนเขาอยู่บ่
อะไรครับ
น้องกาฟิว อิ่มแทนเขาอยู่ติไส้กรอก คือมาหากินข้าวครับ บ่ ไม่ไหนฝันบ่ เอาบ่ฝันได้เลขได้ติ
บ่
โอ้ย มานอนวัด นอนนั่น นอนกับแม่ตู้ นอนกับแม่โต้งติมื้อคืนนี่
คืนนี้ไอ้เบิร์ด
โอ้ ไอ้เบิร์ดนอนนี่ แม่โต้งนอนหั่น
แม่โต้งนอนมุม
บ่ครับ แม่โต้งเฮ็ดหยังบ่ล่ะ บ่ ย่านแม่โต้งมาหลอกเนาะ แม่โต้งลาวเป็นผีหัวหล่อนเด้ นั่นเห็นบ่ เออ ผีหัวหล่อน <laughs> ลำบากบ่
คืนนี้ก็สบายสบายอยู่ครับ ตอนนี้
บ่ลำบากลำบนตัว สินั่งแต่หน้าไส นั่งแต่หน้านี่บ่ สินั่งนี่แม่นบ่ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้กางเต็นท์นะครับพี่น้อง น้องกาฟิวอาบน้ำแล้วติบัดนี้
อะไรครับ
อาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
บ่ลำบากตัวอาบน้ำอาบท่า อุ๊ย กะจินอนหลับดีบ่ น้ำมาน้ำรถบัส
ดีอยู่ครับ
หลับแล้ว แล้วหลับแล้ว เออ หม่องอยู่น้องกาฟิวมื้อนี้นั่งอยู่นี่ล่ะ พี่น้อง เอาไม้กำลังแรงใจเด้อ มีคนฝากมาลัยมาให้อยู่มื้อนี้ก็ได้ เฮ้ย คือสิหมานแต่มาลัยคักแท้ เออ ก็จะอ่อนเนาะ หากินข้าวกินน้ำเด้อลูก แต่งหน้าแต่งตาจัง
นี่ได้หยังกินบ่ทันได้ไปเบิ่ง
อัน ต้มปลานิล คันบักหลาสิกินข้าวแม่นบ่ บักหลาก็ถือเงินไปซื้อถ้วยไอ้นนท์นำ 5 บาท เพิ่นขายถ้วยอันละ 5 บาท กระจกข้าวอยู่หั่น เฮ็ดเป็นอยู่ตัว เฮ็ดเป็นบ่
จกข้าวอยู่ไส
จกข้าวอยู่ครัวล่ะ ข้าวก็อยู่ครัว แนวกินก็อยู่ครัว บักหลากระจกเอาอยู่ครัวนั่น มีข้าว ข้าวอยู่ในถัง จกใส่ถุงก็ได้ ขอถุงไอ้นนท์นำก็ได้ ซื้อถ้วยนี่ใบละ 5 บาท คันซื้อถ้วยก็สิได้ซ้อนพร้อม ก็ขอถุงนะครับ ผมสิจกข้าวว่าจั่งซี้
ครับ
จั่งมานั่งกินเด้อ ตำบักหุ่งก็มีอยู่หั่น ก็ตำกินก็ตำ คันตำบ่เป็นก็บอกเพิ่น
บ่ บ่อยาก
บอกแม่ครัวตำให้ นั่นล่ะ เอา เพิ่นให้ไปแต่งตัวเข้าไปกับพี่แพรรี่เห็นบ่
แม่นครับ น่าสิแม่นล่ะครับ
บัดนี้พี่แพรรี่นัดจักโมง
ว่ามันทุ่มครึ่ง
คือพร้อมยามใดก็ไปบ่ หรือจั่งใด
คิดว่าจั่งซั้น
เต็นท์พี่แพรรี่อยู่หั่น ย่างหาเลย ย่างหาเพิ่นว่านิสัยหาเพิ่นว่างเพิ่นก็สิให้เฮาก่อน มันจั่งสิทันเวลา เข้าใจบ่ครับผม
ครับ
ครับ มาเด้อพี่น้อง มาหาน้องกาฟิวแหน่เด้อ มาให้กำลังใจแหน่เด้อครับ
วัดแสงอรุณนะครับ อำเภอปากชม
ครับผม บ๊ายบาย
ครับ